มาเรามาดูคู่ปรับตลอดกาล เบบี้แล้วก็DogBrain กันนะครับ คู่นี้เข้าชิงกันไป สำหรับรอบชิง ของ วันนี้ครับ นี่ก็เป็นแข่งบอทัวร์แล้วนะครับซีซั่นที่ 4 รอบชิงของสัปดาห์นี้ รายชื่อ เริ่ม แล้วทุกท่าน ตอนนี้ยังไม่มีใครได้เหลาเสาเนาะ เหลาเสาตกอยู่ตรงกลาง ทางเบบี้ได้เหลาเสาแล้วก็ เก็บยัดเข้าไปตรงกลาง ตรงกลางเบบี้ยกกันลูกแก้ว ของฝั่งตรงข้าม เลนี่โห HP เต็มหลอด แตก เบบี้เปิดแก้วเป็นของ DogBrain ไปได้เรียบร้อยแล้วหนึ่งลูก แก้วบนน่าจะตามมา ได้เหลาฟรี เก็บ อ่ะ หลังDogBrain เหลาเสาที่เรียบร้อยแล้ว เราจะวิ่งมาเปิดกลางโดนยก วิ่งอะไรวะ โอ้ตอนนี้เปิดเสาไปที่เรียบร้อยแล้วเบบี้เปิดเสาDogBrain ในฝั่งDogBrain ยังเปิดเสาเบบี้ไม่ได้ ลูกแก้วกำลังแตกหนึ่งลูก DogBrain โดนยิงเคลียร์ ได้เหลาเสาไป เกือบตายไม่มี บนเข้าบนเข้า อุปชาติ โอช็อตเก็บยา เสา ออกไปได้หรือเปล่าเรียบร้อย ออกไปได้แบบสบายๆได้กลับบ้าน โหตอนนี้ด็อกเบน เสาเหลือ4 ล้านกว่าเอง แต่ว่าทางด็อกเบนยังเปิดเสา เบบี้ไม่ได้เลย ผ่านมา3 นาทีแล้ว ตอนนี้มันยิงแก้วแบบไม่ต้องรอเหลาเสาได้แล้วครับ แต่ว่า ทางด็อกเบนยังไม่มีโอกาสได้เปิดลูกแก้ว2 ลูกเลย นายพลังใบเหลาเอง แต่เปิดเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ โหบน4 ตัว โอ้โห โหสีว่ากูจะเอาตัวไหนวะ เข้ามาเยอะขนาดเนี้ย โอ้โห ล่างมาแล้วล่างมาอีกแล้ว เกือบ ยิงเคลียร์ปลาย ครับ เฮ้ยเฮ้ย เกือบ แต่ก็โดนตัดก็ SP เต็ม ปิกาจู ด้านบนยิงเคลียร์ ทูซี ยิงกันเข้าไปอีก โอ้โห ยิง โห ด็อกไม่ได้ยิงเสาเลย ยัง6 ล้านเต็ม มาดูว่าด็อกเบน โอเวอร์ด็อกเบนจะทีมบุกทางด็อกเบนจะเป็นยังไง แก้เกมหรือเปล่า แต่ว่าทางเบบี้ก็บุก ไม่หยุด ทีมรับของฝั่งด็อกเบนก็แบบ ไม่รู้จะวิ่งบนวิ่งล่างแล้ว แน่นครับ หลังเบบี้นี่แน่น ขี่แล้ว เห็นป่ะ ถ้า บุกเขาจะมาเขายิงเคลียร์เลยแต่เนี่ยไม่มีพีก็ปล่อยเล่นเลย ไม่มี SP ใช่เปล่าเขาปล่อยเล่นเลยเห็นไหมนะ อ๋อพอ โหช็อตนี่ทั้งแรง ทั้งถึก ตอนนี้ยาเสาฝั่งด็อกเบนก็น่าจะแบบ ไม่มีแล้วมั้ง น่าจะหายหมดแล้วเบบี้เก็บกลับบ้านหมดแล้ว อ๋ออยู่ที่ซูซี ยิงเคลียร์ ได้ยาเสากลับบ้านไป ใกล้แตกแล้วนิดเดียว โอ้โหแตก